สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสาธิตน้ำยาทำความสะอาด โคมไฟหน้ารถนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ First Class นะครับผมนะฮะหลักการง่ายๆนะครับ แต่ว่าได้ผลจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ ก็คือ ทำความสะอาดโคมไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ จากนั้นใช้ป๊อกกี้นะฮะฉีดน้ำหมาดๆไปที่ผ้านะครับ แล้วก็ จะใช้น้ำยาเขย่าสักเล็กน้อยนะครับ เทน้ำยาลงบนผ้านะครับ เล็กน้อย โอเค นะ โอเค จากนั้นก็เริ่มขัดนะครับ ขัดเป็นก้นหอยนะครับ จะดีนะครับ ขัดไปเรื่อยๆ ตรงไหนมีคราบสกปรกเราก็ขัดนะครับ จะ สังเกตว่าคราบเหลืองๆก็จะหลุดติดผ้าออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะออกขุ่นๆนิดนึงนะฮะ เราก็เช็ดไปเรื่อย ถ้ารู้ว่าน้ำยาเริ่มหมดเราก็เติมอีกสักเล็กน้อยนะฮะ เติมเล็กน้อย ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ ใช้มา10กว่าปีแล้วนะฮะ จะสังเกตว่า กรอบ ไอ้โคมไฟหน้านี่เหลืองนะครับ เหลือง โอเค แล้วก็ ขัดเช็ดให้ทั่วนะครับ เช็ดให้ทั่ว ขัดไปเรื่อยๆ วนเป็นก้นหอยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมเติมอีกสักเล็กน้อย อันนี้คราบเหลืองๆเริ่มออกมาติดที่ผ้าแล้วนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะ เก็บไว้ใช้ได้หลายๆครั้ง โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จากนั้นนะฮะ สเต็ปถัดไปก็คือเดี๋ยวจะใช้ผ้าแห้งเช็ดออก นะครับ โอเค เราจะลองใช้ผ้าแห้งเช็ดออกนะครับ โอเค กลับผ้าอีกด้านหนึ่ง นะ เมื่อเช็ดออกปุ๊บ ความใสก็มาเลยนะครับ อย่างที่บอกนะใช้ได้กับรถทุกคันทุกรุ่นนะครับ โคมของเรา เราสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะ ไม่ต้องไปขัดที่ร้านนะฮะ ไม่ต้องไปขัดที่ร้าน ทำง่ายๆ ตรงไหนถ้ามัน ยังเหลืองอยู่เนาะ หรือยังมีคราบอยู่เราก็ ขัดแต้มน้ำยาแล้วก็ขัดนะครับ อย่างของผมตรงมุมยังมีอยู่ เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ผ้าแห้งนะครับผ้าแห้ง มุมของผ้าที่แห้งเช็ดซ้ำ แค่นี้เองครับ ใส่วิ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นการดีในการขับกลางคืนนะฮะไฟหน้าสว่างขึ้นมาอีกโอเค ง่ายๆทำได้เองที่บ้านนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ